ก็อยากให้กลับเลย
สามคนค่ะวันนี้เนาะได้มาร่วมงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์เป็นไงบ้างแต่ละคนรู้สึกยังไงบ้างวันนี้
อืม
เป็นแอมเนาะ
รู้สึก
อะไร
ไปก่อนโอเคได้ครับ
ดีใจ มากๆครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆซึ่งมีสุดหล่อของเราด้วยครับนี่
โอ้ย
ลีมินโฮ
พี่ก๊อฟขยับมาอีกก็ได้
ครับผม
น่าเหมือนมาก
มาได้ขอบคุณครับ
แล้วก็เป็นการร่วมงานครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นด้วยแล้วก็ติดตามผลงานน้องด้วยครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่า
โอ้ขอบคุณมากครับผม
เป็นแบรนด์ที่เราแบบกินมาตั้งแต่เด็กแล้วครอบครัวก็ทานด้วยอะไรเงี้ยเพื่อนเราก็ทานด้วยเงี้ยเราได้มาเป็น
ใช่
brand ambassador ก็รู้สึกแบบ ใช่เหรอจริงเหรออะไรเงี้ยก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก
ครับผม
ดีใจมากๆเลยครับเพราะว่าใช่ครับทานมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็ชอบ น้องมากๆเลยเพราะว่าน่ารักมีคนบอกว่าผมหน้าเหมือนน้องด้วยบอกว่าทำหน้าแบบ
เลยหนูเป็น reference
เออ คล้าย
อย่างนี้ก็
หนูเป็น reference
<laughs> คล้าย
จะคล้ายๆคล้ายๆน้องหน่อยครับแล้วก็วันนี้ได้มาร่วมงานกับพี่กัฟด้วยก็
โอ้ครับ
ดีใจมากๆเลยครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีติดตามผลงานพี่กัฟเหมือนกันใช่เคยดูซีรีส์พี่กัฟด้วย
มาก ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม
วันนี้ก็ได้เจอกันแล้วก็ร่วมเวทีกันครั้งแรกครับก็ดีใจมากๆเลยครับ
ของพี่กัฟล่ะคะ
ครับ ก็ตัวผมก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกว่าวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้มาเจอทั้งสองคนด้วยที่แบบร่วมงานกันจริงๆจังๆเราก็มีโอกาสเห็นผลงานของทั้งสองคนมาตลอดเลยครับผมก็คือเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นทุกวัน เราก็เห็นทุกวันครับผมก็คือดีใจมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่วันนี้ให้ความร่วมมือกันดีมากๆเลยครับผมสนุกมากๆแล้วก็อีกอย่างก็คือเราก็มีโอกาสได้ผูกพันกับตัว
ครับ
TaoKaeNoy มาตั้งนานแล้วด้วยแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานกับ TaoKaeNoy มานานแล้วด้วยครับจนวันนี้สุดท้ายพวกเราก็ได้มาเป็น brand ambassador กัน
นอกจากที่ขึ้นแต่ละคนขึ้นเทรนแล้ววันนี้ทั้งสามคนก็ขึ้นเทรนของ TaoKaeNoy เหมือนกันตอนนี้อันดับหนึ่งแล้ว
เราจับมือไปด้วยกันนะครับผม
ครับผมช่วยๆกันครับ
<laughs>
อย่างนี้เราสามคนก็คือนัดกันปาร์ตี้ TaoKaeNoy ได้แล้วสิคะใช่ปะคะ
อะไรนะครับ
ปาร์ตี้
นัด
นัดกันปาร์ตี้ TaoKaeNoy
จัดปาร์ตี้เถ้าแก่น้อย
อ๋อได้ครับผม
น่าสนใจนะครับ
ได้ครับ
กินแต่เถ้าแก่น้อยเลยทุกมื้อ
ทั้งงานเลย
ได้นะอร่อยครับ
อ่า
ครับผมก็
อ่า
อ่ะ <laughs> ครับผมก็ฝาก TaoKaeNoy ด้วยนะครับ TaoKaeNoy ก็เป็นแบรนด์สาหร่ายที่เมื่อเราพูดถึงสาหร่ายแล้วคิดว่าทุกคนน่าจะนึกถึง
ใช่
TaoKaeNoy เป็นแบรนด์แรกๆเลยครับใช่ก็เถ้าแก่น้อยเนี่ยมีหลายแบบมากเลยไม่ว่าจะทั้งทอดอบย่างหรือว่าเทมปุระครับก็
อืม ครับผม อืม อืม
อร่อยทุกอย่างเลยครับฝากทุกคนด้วยนะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวจะมี
ครับผม
อันนี้ขอถาม
แคมเปญพาแฟนๆไปเที่ยวด้วยใช่ไหม
อันนี้ของน่าจะ ของสองคนนี้ ใช่ไหมครับ
ครับ
กิจกรรมดีๆอะไรเงี้ยฝาก
<laughs>
อ๋อแน่นอนแน่นอนครับมีกิจกรรมอีกเพียบแน่นอนครับผมเพราะว่า
ครับผม
TaoKaeNoy เขาแบบว่าจัดเต็มอยู่แล้วครับผมก็จะมีทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศครับก็ติดตามรายละเอียดว่าจะร่วมโปรเจกต์อะไรกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม
อืม
ขอถามนิดนึงเห็นว่าเหล่า ZeeNuNew ได้มีการสอนภาษาจีนพี่
<laughs>
โอ้โห
กัฟด้วยใช่ไหมจ๊ะ
จริงๆไม่ <laughs> แค่ช่วยพี่กัฟนิดเดียวครับไม่กล้าเรียกว่าสอน
อ่าฮะ
ไม่นิดนะ
ครับแล้วก็ไม่
ไม่นิดนะ
คำนิดเดียวเองครับจริงๆไม่กล้าเรียกว่าตัวเองเป็นเหล่าซือด้วยครับเพราะ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับแต่ว่าวันนั้นก็ได้มีโอกาสช่วยนิดๆหน่อยๆครับก็ดีใจครับวันนั้นก็เป็นวันที่
เป็นสอนเกี่ยวกับอะไรเป็นเพลงเหรอคะลูก
อ๋อเป็นคำพูดใน TVC ครับ
ใช่ครับผม
อยากได้ยินอีก
ใช่
อยากได้ยินไห มันยากไหมไหนคุณลอง
อะไรเราปันใจนะ
น้องลองแยกสอนที่
วันนั้น วันนั้นพูดอืมอืม อ๋อ
เออ
泰国อะไรนะ 泰国有หวาน
เออ
必有老板จ่ายมั้งครับรู้สึกว่าจะประโยคนี้
ไข่กัวโหยวหวานใช่ไหม
泰国有หวาน
โยหวาน
อ่าใช่ใช่ใช่เหมือนจะใช่ครับ
แล้วสำเนียงมันแบบว่าหนูว่าจะเป็นคนที่แบบว่า accent แบบ ต้องเป๊ะเพราะว่าเคยแบบว่าร้องเพลงภาษาจีนอะไรเงี้ยก็อยากให้พูดแบบว่าให้ถูกแบบคำศัพท์อะไรเงี้ย
accent ดีใช่ใช่
อาให้ถูกวรรณยุกต์ครับ
ครับ
ใช่ดูวรรณยุกต์
อืม
จริงๆมีคนหลายคนมาให้นุนิวสอนเยอะไหม
ไม่เยอะครับ
หรือว่าหนูเป็นครูเลยไหม
หนูไม่ได้เก่ง
<laughs>
เปิดคลาสสอนภาษาจีน
ขนาดจะเป็นครูขนาดนั้น แค่แบบว่าช่วยได้เท่าที่รู้แหละครับ
อ่า
อืม
ถ้าสมมติให้สอนเขาว่าแบบอร่อยหรือว่าคำว่ารักเงี้ยสอนทั้งสองคนได้ไหมเออทั้งพี่ซีแล้วก็พี่กับเอง
อร่อย อร่อย อร่อย
เออ เมนูนี้อร่อยจังอะไรอย่างเงี้ยแบบ TaoKaeNoiGlobalFunFairDay อร่อย
อืม
เราปั่นใจอร่อยจัง
จัง
老板仔很好吃ครับ
แล้วปั่นใจเหินหาชื่อครับ
เออ
เราปั่นใจ 很好吃
นี่
เนี่ยได้เลยครับ
เป็นไงคะได้เนาะ
ได้ครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากพูดภาษาจีนแบบบอกรักแฟนๆหน่อยเออ
บอกรักแฟนๆได้แค่หัวไอ้หนีอะครับ
ครับเลยครับเลย
ไว้นี่
我爱你
ได้แค่นั้นครับ
อ่า
ได้ได้
อ่ะพี่ซีอะคะ
แฟนๆแบบอ่ะ
ครับแย่งไปแล้ว <laughs> ก็可爱爱你们
อ่า
แปลว่าอะไรอ่ะ
แฟนๆถามว่าสาม
เอ้า
น่ารักรักรักพวกคุณนะ
โอเค
แฟนๆถามว่าสามคนนี้อาจจะแบบมีวันหนึ่งมีผลงานร่วมกันอาจจะมีไหม
ครับ
อืม
ก็
อืม
น่าเป็นไปได้ก็น่าสนุกนะใช่ครับ
น่าจะ TaoKaeNoiGlobalFunFairDay นะฮะแต่ถ้ามีโอกาสก็ น่าสนใจ
ใช่ครับ
ใช
เมื่อกี้คุยอยู่ว่า
่
เห็นกราฟอยากเล่นเรื่องผี
อ่าใช่เมื่อกี้แอบคุยมา
เออหรือเราเป็นผีทั้งสามคนเลยไหม
เดี๋ยวเป็นผีเดี๋ยวผม
<laughs> เล่นเป็นผี
หนัง
เป็นผี
เลยเหรอ
ผีเลย
ให้ครับ <chuckles>
เป็นผีทั้งสามคน
ก็แสดงว่าโอกาสหน้าก็มีโอกาสลุ้นว่าพวกเราสามคนจะมา
ก็น่าสนุกน่าสนุกครับ
โอ้ถ้ามีโอกาสยินดีนะครับผม
รวม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ถ่ายสามคนก่อนนะ สามคนก่อน
สามคนก่อน
ได้เลยค่ะ อินเสิร์ตค่ะ
อินเสิร์ตฮะ